ท่านพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ <coughs> นอกเหนือจากมาตรการทางด้านการเงินที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้นำเรียนพี่น้องประชาชนไปแล้วนะครับ ที่จะใช้ในที่จะดำเนินการในช่วงนี้นะครับ ก็ยังจะมีมาตรการ ลดค่าใช้จ่ายนะครับค่าสาธารณูปโภคซึ่งเป็นค่าน้ำค่าไฟของพี่น้องประชาชนในช่วงที่จะต้องมีการ ปฏิบัติงานทำงานกันอยู่ที่บ้านนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายทางด้านค่าน้ำค่าไฟในช่วงสองเดือนนะครับของเดือนพฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายน โดย ในส่วนของค่าไฟฟ้านะครับจะเป็นการช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าสำหรับ ผู้ใช้ไฟที่เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็กิจการขนาดเล็กนะครับโดย ใช้ค่าใช้จ่ายไฟฟ้าในช่วงเดือนเมษายนเป็นฐานนะครับ โดยค่าไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้ไฟไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยนะครับก็จะใช้ได้ใช้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีเก้าสิบหน่วยแรกนะครับสำหรับ ที่อยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าหน่วยการใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับใบแจ้งหนี้ของเดือนเมษายนนะครับก็ให้คิดค่าไฟฟ้าตามหน่วยการใช้ไฟฟ้าจริงนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่หน่วยการใช้ไฟฟ้ามากกว่าใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าเดือนเมษายนนะครับก็ให้คิดค่าไฟฟ้าตามหน่วยการใช้ตามหลักการที่จะมีการ ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ สำหรับเรื่องของผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการขนาดเล็กนะครับก็จะได้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีห้าสิบหน่วยแรกในช่วงสองเดือนคือเดือนพฤษภาคมกับมิถุนายนนะครับ สำหรับ <coughs> ค่าน้ำประปานะครับ ในช่วงสองเดือนนี้นะครับก็จะลดค่าน้ำประปาลงร้อยละสิบนะครับในส่วนของบ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็กิจการขนาดเล็กนะครับซึ่งในมาตรการทั้งค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าน้ำประปาที่ช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ ก็คาดว่าจะใช้ งบประมาณอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ สำหรับอีกส่วนหนึ่งนอกเหนือจากโครงการเราชนะที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้นำเรียนไปแล้วนะครับว่าจะมีการเพิ่ม เงินช่วยเหลือให้อีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทเป็นสองเป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับแล้วก็มีเวลาใช้จ่ายได้ถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ ก็จะมีโครงการหนึ่งนะครับที่จะเป็นการทำดำเนินการในลักษณะเดียวกันก็คือโครงการมาตราสามสิบสามเรารักกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเงินให้กับผู้ประกันตนที่อยู่ในโครงการนะครับ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับเป็นเวลาสองสัปดาห์แล้วก็จะมีระยะเวลาการใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ โดยทั้งสองโครงการนะครับทั้งโครงการเราชนะแล้วก็โครงการมสามสิบสามเรารักกันที่มีการเพิ่มเงินให้อีกสองสัปดาห์สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ ก็คาดว่าหน่วยงานจะดำเนินการนำเสนอตามขั้นตอนแล้วก็นำสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีได้ภายในสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งในส่วนนี้เองก็จะเห็นว่ามาตรการระยะที่หนึ่งนะครับก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของมาตรการทางด้านการเงินที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้นำเรียนไปแล้ว มาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายและค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปานะครับแล้วก็ โครงการอีกสองโครงการก็คือโครงการเราชนะแล้วก็โครงการมสามสามเรารักกันที่มีการเพิ่มเงินให้อีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลาสองสัปดาห์ ซึ่งในส่วนของโครงการ ทั้งสองโครงการนะครับที่มีของโครงการเราชนะแล้วก็โครงการมสามสามเรารักกันเนี่ยก็คาดว่าจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งในขณะนี้เองเงินกู้ก็ยังมีความยังมีเพียงพอที่จะใช้ในเรื่องนี้ได้นะครับ สำหรับมาตรการระยะที่สองนะครับซึ่งจะเริ่มดำเนินการเมื่อสถานการณ์ ของการระบาดในช่วงนี้คลี่คลายลงนะครับแล้วมีระยะเวลาดูแล้วสถานการณ์มีความเหมาะสมที่จะเริ่มดำเนินการนะครับก็จะประกอบไปด้วยสี่โครงการ นะครับก็คือโครงการแรกเนี่ยจะเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้ก็จะ เป็นการเพิ่ม ค่าครองชีพเดือนละสองร้อยบาทนะครับให้กับ กลุ่มเป้าหมายกับผู้ที่มีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ สิบสามจุดหกห้า ล้านคนนะครับ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับก็เป็นการลดค่าครองชีพเช่นกันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มเงิน สนับสนุนค่าครองชีพให้เดือนละสองร้อยบาทเช่นกันนะครับทั้งสองโครงการนี้จะเลิกก็มีระยะเวลาสิ้นสุดอยู่ที่ธันวาเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับและจะเริ่มดำเนินการก็ต่อเมื่อสถานการณ์เนี่ยเริ่มเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ สำหรับอีกสองโครงการที่จะดำเนินการในช่วงเวลาเดียวกันนะครับก็จะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟสระยะที่สามนะฮะซึ่งอันนี้ผมว่าทุกท่านก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับว่าโครงการคนละครึ่งเป็นอย่างไรนะครับก็รัฐก็จะสนับสนุน ค่าใช้จ่ายในลักษณะที่เป็นโคเพนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันแต่ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ <coughs> ซึ่งอันนี้ก็จะครอบคลุมกลุ่มประชาชนประมาณสักสามสิบเอ็ดล้านคนนะครับอันนี้สำหรับผู้ที่มีรายได้ปานกลางนะครับ อีกโครงการหนึ่งจะเป็นโครงการสำหรับที่มุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้มีรายได้สูงนะครับก็คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการให้ e-voucher สำหรับ การใช้จ่ายนะครับก็ในเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนนะครับระยะเวลาก็ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับแต่ระยะเวลาการเริ่มโครงการเนี่ยก็คงจะเริ่ม เมื่อมีเมื่อสถานการณ์ได้อยู่ในระดับปกติแล้วนะครับซึ่ง วงเงินที่เหลืออยู่ของ พระราชกำหนดหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยนะครับก็ยังยังเพียงพอที่จะสนับสนุนการดำเนินการดังกล่าวได้นะครับก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ครม.ได้มีการอนุมัติเห็นชอบในวันนี้นอกจากนี้ก็จะมีการ เลื่อนระยะเวลานะครับโครงการที่ได้มีการอนุมัติไปแล้วอย่างเช่นสองโครงการนะครับก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็โครงการทัวร์เที่ยวไทยอันนี้จะมีการ หน่วยงานจะนำเสนอเพื่อเลื่อนระยะเวลาโครงการออกไปนะครับจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติถึงจะเริ่มดำเนินโครงการครับก็ในวันนี้ก็จะขอนำเรียน พี่น้องประชาชน เพื่อทราบ ดังที่กล่าวมาครับ
ครับขอบคุณครับท่านอนุชานะครับท่านเลขาสภาพัฒน์นะครับนี่ก็คือ คือสิ่งที่คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาเห็นชอบในวันนี้นะครับวันที่ห้าพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ